เอาละครับผมวันนี้ก็มาพบกับผม Dinnyp คนอีสานนะครับ ซึ่งวันนี้เรามาอยู่ในเกมของ GTA San Andreas กันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะ เพราะว่าแบบมันแบบเด็กข้างบ้านผมมันเสียงดังเกินอ่ะ มาเราก็ มาทำภารกิจต่อนะ มาดูกันว่าภารกิจวันนี้เราจะได้ ทำอะไรนั่นเอง เรามาอยู่กับพี่ดำอีกแล้ว เฮ้ยแก๊งถอยไปน้อง เฮ้ยจะปีนต้นมะพร้าวเฉย งง เฮ้ยรถคันนี้เท่ว่ะ รถใครวะเนี่ย มารับภารกิจกันเถอะ เฮ้ยสวัสดีพี่ วันนี้เราทำภารกิจอะไรดีวะ เฮ้ยไอ้น้อง กูกำลังทำไอ้นี่อยู่ไม่เห็นเหรอ เฮ้ยพี่มึงทำอะไรของมึงเนี่ย เฮ้ยตำรวจมาวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมได้ข่าวว่าเมื่อวานคุณ ไม่อยู่บ้านมา 2-3 วันอ๋อไอ้พวกนี้มันเป็นตำรวจเถื่อนนะคนดู มันเป็นตำรวจแบบ ไหนดมหน่อยสิโอ้โหทำเหี้ยอะไรเนี่ยแกงเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย ไอ้เหี้ยรุ่นพี่เรามาทำอาหารเป็นด้วยเหรอวะ เฮ้ย คืองี้ครับคุณตำรวจแกงเนี่ยผมใส่นี้ไปด้วยครับผมใส่ต้นหอมผักชีใส่มะละกอใส่ น้ำเปล่าใส่เหล้าใส่ขวดใส่แดง โอ้เฮ้ยเฮ้ย อันนี้รู้ไหมมันยาบ้าไอ้น้องมึงเนี่ยใส่ไปในอาหารได้ไงวะ เฮ้ย ลูกพี่ตำรวจก็ใจเย็นหน่อยครับพี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงมองหน้าหาเรื่องเหรอเฮ้ยตำรวจคนนี้มันห้าวอย่างวะไอ้เหี้ย ไหนมองตากูสิ ไม่มีอะไรก็ดีแล้ว เฮ้ยนี่พวกคุณอ่ะจะทำอาหารโง่ละ เฮ้ยอย่าลืมละกัน เรายังมีพนันสัญญาแบบลับๆกันไว้นะอย่าเอาไปบอกใครเด็ดขาดล่ะ เฮ้ยพวกมึงเข้ามาบ้านกูอย่างนี้มึงอยากโดนส้นตีนใช่เปล่า ออกไปไกลตีนเลยพวกมึงอะ เดินมาที่รถไปกับลูกพี่ไปทำอะไรกันนะ
Drive, CJ. Seeing ass, you missed the driver.
ไหนค่อยเราไปที่ไหนไปที่อันนี้สีแดงเหรอ
You drive, CJ. Seeing
ไปที่ถนนแดงเหรอ
driver and all.
ได้เลยลูกพี่
Not your shit.
ผมกำลังขับไปเดี๋ยวนี้
Don't give me a hard time.
ถนนแดงถนนแดงอยู่ตรงนี้
Don't give me a hard time about my driving.
ไปลูกพี่เราไปกันเถอะ
Energy for it, man.
โอ้รถคันนี้แม่งอย่างเฟี้ยวอ่ะท่านผู้ชม
Damn car over, blow us all up flames then.
ดิบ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  ถนนแดงก็คือรางรถไฟอย่างนี้
Shit, man.
ไป
You concentrate on the road then.
อุ้ยรถคันแดงอะไรวะน่ะเมื่อกี้
Homie a hard time.
เท่เกิน
Just trying to keep my soldiers alive, nigga.
By nagging him to death?
แหวนพี่มาแล้วน้อง
The road. Here we go.
That's our train, all right.
เฮ้ยเจออะไรวะ กูชนแม่ง ยิงมันยิงมันลูกพี่ยิงมัน
Look like some Northside Vagos got it first.
เจอกูยิงเจอกูยิง แล้วพี่เข้ามากลางวงไฟเลยนะน้อง โอ้ยยิงเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยทำไมมันยิงไม่โดนวะ ยิงมันยิงมัน แตก อ๋อแก๊งพวกนี้ไม่ได้ตึงนี่หว่า เฮ้ยใคร มาโอ้ยกำลังเสริมมันมาเหรอ
Oh, what's this? We got trying to crash the party?
Look like Tenpenny told every gang in South Central.
เจอพี่ หน่อย โอ้ย
Man, we gonna smoke those ball assholes.
แตกหนึ่ง ไอ้เหี้ยกูตาย เฮ้ย มันยิงเถื่อนอะไรเปล่าเอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ย ลูกพี่ดูเหมือนว่าเรา
CJ, seeing ass
จะเจอคู่อริใหญ่ว่ะ
driver and all.
เฮ้ยแล้วผม ยิงไม่โดนเลยไงท่านผู้ชม
Not your shit. Don't give me a hard time about my driving.
อย่างเวรเลย
I ain't got the energy for it, man.
ไปไหมไปไหมไป
Roll the damn car over, blow us all up in flames then.
อ๋อเหตุการณ์ก็คือเราต้องไปช่วย พรรคพวกเรานะ
Nah, I ain't rising to your shit, man.
เพราะว่าพรรคพวกเราอะกำลังโดนยิงไง
Love to give a homie a hard time.
มา
Trying to keep my soldiers alive.
เราต้องไปช่วยพรรคพวกเราเราต้อง ไปช่วยพรรคพวกเรา
By nagging them to death?
Watch the road, motherfucker. The road.
ไปไปไปพี่มาแล้วน้อง
Here we go.
That's our train, all right.
ทำไรกันในพวกพี่จอดเลย
Northside Vagos got it first.
ไปดู พี่ ดาวหนึ่ง แตกหนึ่ง แตกสอง มาดิวะ โอ้กำลังเสริมมากำลังเสริมมา
Oh, what's this? We got ballers trying to crash the party?
เอา เฮียเผลอแคปลูก เฉย
Look like Tenpenny told every gang in South Central.
Man, we gonna smoke those ball assholes.
ดาวหนึ่ง เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อน แตกสอง หมดยังหมดยังหมดยัง
Go check out the train, CJ.
แตก ฮ่าไม่ได้ตึงนี่หว่าพวกไก่ ไปโน่ไปโน่ไปโน่ วันนี้เราไปไหนคือรถไฟของ ศัตรูได้นะครับไป
Damn, what is that?
รถไฟไปไหน ต่อ
Chill out, fool. We gonna be right behind you. Throw me some boxes, CJ.
เฮ้ยขึ้นไปไหนวะเนี่ย มาให้ผมไปไหนวะ โยนอ๋อ โยนโยน ให้โยนไปไหนวะไอ้เชี่ย อ๋อโยนโยน เอาไปครับลูกพี่โยน อ๋อมันให้เราโยนมาให้เพื่อนเรา เอาไป แกรับดีๆดิ เออเอาไปลูกพี่ เอา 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 อุ้ยระเบิด อุ้ยเราต้องห้ามโยนระเบิดนะท่านผู้ชม เอา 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 เอาไปโอเคหมด
Hop in the car and stab out, fool.
อ่าฮะโอ้ยอุปกรณ์เราได้มาเยอะเลยลูกพี่ ไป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  เฮ้ยตำรวจเชียร์ตำรวจมาชิบหาย โอ้ โหตำรวจเยอะมากคุณดูตำรวจเยอะมาก
Take this, you punk, one time.
ไปเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน โอ้ยเกือบตาย
Get back to Grove
โอ้โหเราขายได้แล้วนะคนดู ตำรวจกำลังหมดตำรวจกำลังหมด เราต้องไอ้นี้นะ เราเปลี่ยนสีรถมาแล้วเราเปลี่ยนสีรถแดงชมเลย ไปไปไปตำรวจมันไม่รู้ตำรวจมันไม่รู้นะผู้ชมตำรวจมันโง่ <laughs> พอเราเปลี่ยนรถมาไง เฮ้ยรถพยาบาลยา ไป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 กลับบ้านกลับบ้าน ไปไปไป ตำรวจไม่เห็นตำรวจไม่เห็นเว้ยโอ้โห ก็นึกว่าจะตึง ถึงบ้านแล้วโอ้ทำดีมากไอ้ดำ งานวันนี้ฮะกูยกให้มึงเป็น MVP เลยว่ะโอ้ยจริงเหรอครับลูกพี่ขับกลับมาบ้าน แล้วไงต่อ ออกมาอ่ะฮะ โอ้โห ภารกิจผ่านไปอย่างง่ายดายเลยนะครับคนดู ก็ part นี้ไอ้ดำมันมาว่ะ และไอ้ดำมันโคตรโชว์ เฮ้ยสองสาวคุยอะไรกันขอต่อยหน่อยได้ไหมอ่ะต่อยหน่อยได้ไหมอ่ะ อย่ามาคุยกันถิ่นพี่น้องต่อยต่อย เหยียบเหยียบโอ้ยเงินเงินเงิน เอาไอ้นี่มันห้าวเหรอไอ้นี่มันห้าวเหรอ ไอ้นี่มันห้าวเหรอมีมีดแล้วห้าวเหรอ อุ้ยเราได้มีดมาด้วยนะท่านผู้ชม อุ้ยแล้วอ๋อเราคือ เราต้องสลับกับเลื่อยเหรอไม่เป็นไรแต่เรามีมีดนะ มีดเราเฟี้ยวกว่า ไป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 เราก็ไป save ได้ละได้เวลา save เข้าบ้านไป ขออนุญาต save เลยละกันภารกิจวันนี้ไอ้ดำมันมาจาก save เลย เอาละครับคนดูก็ วันนี้ก็ผมก็ทำภารกิจไปอย่างง่ายดายนะครับก็ ง่ายกว่าภารกิจไอ้อันนั้นอะที่ผมต้องทำ3 EP อะอุ้ย เฮ้ย ไอ้นี่มีปืนไอ้นี่เล่นของหนักนะไอ้เจนี่เล่นของหนักนะ ไอ้เจนี่เล่นของหนักนะ เจนี่เล่นของหนักนะ ไอ้เจอาเจอาเจมีปืนหนอ
Real kind.
ก็ภารกิจนี้ผมว่า ก็ไม่น่ามีอะไรมากนะภารกิจวันนี้ ก็ part หน้าจะเป็นภารกิจอะไร แล้วไอ้ดำจะผ่านภารกิจได้หรือไม่ เราก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ กดติดตามผมกันด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใน part หน้า สำหรับ part นี้ผมก็ ขอลาไปเพียงเท่านี้แหละ ลาก่อนนะจุกู้ เฮ้ยหนีไปไหนวะไอ้เหี้ย